ลงอึ๊บเอามาเลยเออ เออนั่นแหละนั่นแหละลงลงเฮ้ย อีกนิดเดียวไม่ลงมาลง
มามากินขนมกันเร็ว เร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ยอมลื่นอันนี้ มาเก่งมากมาเร็วมาแม่เออเก่งมากเก่งมากมาเร็วเร็ว เวทมาทางนี้ ฮึบโอเคเก่งมากมา อึ๊บ ลงมาไอ้นี่ขนมอึ๊บ
เอามาเลยเออ เออนั่นแหละนั่นแหละลงลงเฮ้ย อีกนิดเดียวไม่ลงมาลงลงลงมาเลยลงลงเอา
เฮ้ยลงลงมาเลยดิเฮ้ยเออนี่ กระโดดลงมาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดเดียวลงมาเหอะโอ้ยลองชิมนมดูลองชิมนมดูมันอร่อยจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยเข้ามาเร็ว เออมาทหารอย่างเรามาทหารอย่างเราอีกนิดเดียวคนเก่งนะเอ้ยเจ้าโอ้โหขนมมันกลิ้งตกลงไปแล้วเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว อ่าเดี๋ยวแม่ให้ลองดูทีหนึ่งวิธีการแบบนี้นะ แบบนี้นะนี่ดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูปึ๊บเห็นไหมอ่ะนี่เราเกาะไปเห็นไหมฟืบดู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 เห็นไหมเอออย่างนี้เองใกล้ใกล้แค่นี้เองมาเออนั่นแหละเหมือนลื่นลงที่เราเล่นกันนะ เร็วมาเร็วเว้ยเร็วคนเก่งเร็วเก่งมาก
ทำได้แล้วเอาขนมไปเลยโอ้ย
เก่งมาก เก่งโอ้ยขนมหกนี่เอง